ตอน Climate Change คืออะไร Climate Change ในความหมายภาษาไทยก็คือ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็หมายถึง การกระทำใด ๆ ที่มนุษย์เข้าไปมีส่วนร่วม ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมทำให้เกิดการแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ อาทิเช่น เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นหรือต่ำลง ทิศทางของลมที่เปลี่ยนไป หรือปริมาณของน้ำฝนที่เพิ่มขึ้นและลดลงในแต่ละพื้นที่ แต่หลายคนก็ยังสับสนว่า climate change คือสภาวะโลกร้อน หรือปรากฏการณ์เรือนกระจกหรือเปล่า คำตอบคือทั้งหมดเกี่ยวข้องกัน ซึ่งปรากฏการณ์เรือนกระจกหมายความว่า โลกของเราในสมัยก่อน สามารถรับรังสีความร้อน และคายออกไปเพื่อสร้างสมดุลให้กับสิ่งมีชีวิตได้ แต่เมื่อโลกเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม ปริมาณก๊าซเรือนกระจกได้เพิ่มขึ้น ซึ่งเกิดจากกิจกรรมการใช้พลังงานของมนุษย์ทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีจำนวนสูงขึ้น โลกของเราจึงมีสภาพเหมือนการปลูกพืชในเขตหนาว ซึ่งสามารถรับรังสีความร้อนเข้ามาได้ แต่ไม่สามารถคายความร้อนออกไปได้ นั่นสอดคล้องกับความหมายของสภาวะโลกร้อน ซึ่งหมายความว่าอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตบนพื้นโลก เพิ่มเติมอีกนิดกับก๊าซที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นอกจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้แล้ว ยังมีก๊าซมีเทน ซึ่งเกิดจากการสลายตัวของอินทรีย์วัตถุในสภาวะที่ไม่มีออกซิเจน ไนตรัสออกไซด์ที่เกิดจากการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนในภาคเกษตรกรรม การเลี้ยงสัตว์ การเผาไหม้เชื้อเพลิงรถยนต์ กลุ่มไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน ซึ่งใช้เป็นตัวทำความเย็น เช่นเครื่องปรับอากาศ กลุ่มเปอร์ฟลูออโรคาร์บอน ซึ่งเป็นผลิตผลพลอยได้จากการหลอมอลูมิเนียม ใช้ในการผลิตสารกึ่งตัวนำไฟฟ้า และซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แต่ก๊าซอื่นๆ จะถูกคำนวณเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าตามข้อกำหนดจากพิธีสารเกียวโต ที่จัดตั้งขึ้นภายใต้อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ UNFCCC ให้กลุ่มประเทศในภาคผนวก มีพันธกิจในการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อย่างนี้เราต้องลดผลกระทบที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ mitigation กันเถอะ ตอน Mitigation คืออะไร ในตอนที่แล้วเราได้รู้จักกับ climate change ซึ่งส่งผลกระทบต่อโลกมากมาย นั่นคือสาเหตุว่าทำไมโลกของเราถึงร้อนกว่าแต่ก่อนมาก อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในตอนนี้สูงกว่าเมื่อ 1,000 ปีที่แล้วถึง 1 องศาเซลเซียส นั่นทำให้ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าภายใน 100 ปี โลกจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 2-4 องศาแน่ และเมื่อโลกอุณหภูมิสูงขึ้น ภูเขาน้ำแข็งก็จะเริ่มละลาย ระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้น ซึ่งอีก 50-80 ปีข้างหน้า อาจจมกรุงเทพมหานคร บังคลาเทศ และประเทศที่เป็นเกาะเล็กๆ อย่างมัลดีฟส์ ซึ่งความพยายามในการลดผลกระทบของ climate change คือความหมายของ mitigation ยกตัวอย่างเช่น การลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การประหยัดพลังงาน การปลูกต้นไม้ดูแลรักษาป่า ซึ่งการลดผลกระทบดังกล่าวนี้ เราสามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยการเลือกผลิตภัณฑ์ประหยัดพลังงาน ปิดทุกครั้งเมื่อไม่ได้ใช้ ดึงปลั๊กทุกครั้งหลังใช้งาน และปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม หรือทางออกที่ไฮโซยิ่งกว่า คือการใช้พลังงานทดแทน เช่นพลังงานลม หรือพลังงานแสงอาทิตย์ เรื่องการเดินทางก็เหมือนกัน เลือกใช้เชื้อเพลิงทดแทน เช่นแก๊สโซฮอล หรือไบโอดีเซล หรือทางออกของคนรุ่นใหม่อย่างจักรยาน รวมถึงเลือกซื้อสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คิดก่อนใช้ และอย่าลืมแยกขยะ ที่สำคัญ เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ เพื่อดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แถมเรายังได้อากาศสดชื่นกลับมาด้วย นอกจากนี้ เรายังต้องรู้จักการปรับตัวให้อยู่ได้กับสภาวะภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปอีกด้วย ตอน Adaptation คืออะไร มนุษย์ สัตว์ และพืช ล้วนมีความสามารถในการปรับตัว หรือที่เราเรียกว่า adaptation ซึ่งเป็นกระบวนการที่สิ่งมีชีวิตทำการเปลี่ยนแปลงลักษณะบางประการ เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปจากเดิม ทำให้สามารถอยู่รอดและดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ แต่เดิมวิถีชีวิตของเราล้วนอิงตามธรรมชาติ แต่เมื่อชุมชนพัฒนากลายเป็นเมืองใหญ่ วิถีชีวิตที่สะดวกสบายส่งผลให้เกิดการใช้ทรัพยากรและพลังงานอย่างสิ้นเปลือง จนเป็นเหตุที่เกิดปัญหา climate change ดังนั้นเราจึงต้องมีการ adaptation เพื่อปรับตัวของเรา ชุมชนของเรา และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อรับมือ เช่นเพิ่มขีดความสามารถ และลดปัจจัยเสี่ยงของชุมชนเพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติ ด้วยการทำแก้มลิง การสร้างฝาย สร้างเขื่อน เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้ง หรือเพื่อป้องกันน้ำท่วม แต่การปรับตัวจะมีประสิทธิภาพเต็มที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ตั้งแต่ในระดับครอบครัว ชุมชน ไปจนถึงระดับประเทศ เริ่มจากวิเคราะห์พื้นที่และสภาพแวดล้อมในชุมชนของเราเอง เริ่มจากให้ทุกคนช่วยกันลดมลพิษ มีการฝึกอบรมให้ความรู้ พึ่งพาเครื่องปรับอากาศให้น้อยที่สุด หรืออาจจะนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วย แต่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เรามาลองดูตัวอย่างชุมชนต้นแบบที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในการปรับตัว นั่นคือเทศบาลตำบลเมืองแกลง จังหวัดระยอง ที่นี่กลายเป็นเมืองคาร์บอนต่ำ ที่ทุกคนช่วยกันลดปริมาณการทิ้งขยะ คัดแยกขยะประเภทต่างๆ ส่วนเรื่องการคมนาคมที่เป็นสาเหตุใหญ่ของก๊าซเรือนกระจก ที่เมืองแกลงเองก็มีการจัดโครงการ ขสมก หรือขนส่งเมืองแกลง เพื่อลดปริมาณการใช้รถยนต์ส่วนตัว และยังมีนโยบายการทำเกษตรเมือง เน้นการปลูกอย่างพอกิน เหลือพอขาย เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและเติมออกซิเจนให้กับชุมชน ที่นี่เป็นตัวอย่างให้เราเห็นความสามัคคี ในการร่วมมือกันปรับตัวอย่างยั่งยืน และไม่ว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในรูปแบบไหน เราก็ต้องพร้อมที่จะตื่นตัว ปรับตัว และรับมือกับมัน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ขอบคุณครับ